สวัสดีค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะสาวอุดรคนโกมื้อนี้พี่นี่สิไปตัดถั่วบราซิลไปชำเออบ่แม่นชำเอาไปปลูกทันทีเพราะว่ามื้อคืนฝนตกพี่นี่บ่รอช้าค่ะพี่น้องค่ะอ่าพี่นี่สิไปตัดถั่วบราซิลนี่ล่ะเครื่องมือของพี่นี่แล้วก็ถาดที่จะใส่แล้วก็พี่นี่ก็สิมาปลูกเลยเพราะว่าฝนตกมันสิเกิดได้เร็วกว่าเก่าพี่พี่นี่คิดว่าพี่นี่สิพาไปไปดูท้องฟ้าค่ะพี่น้องคะพี่นี่สิพาไปเอาถั่วบราซิลทั้งนอกเพราะว่าพี่นี่ปลูกไปทั้งนอกเนาะเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเนาะค่ะเนาะนี่เด้ถั่วบราซิลของพี่นี่เด้อจ้าพี่ใหญ่บ้านผ่านมาพี่นี่ก็สิหาเบิ่งว่าอันใดมีเงามีหยังบ่นะคะจังสิมีรากไหมหาเบิ่งบ่หลายดอกจ้ะเอานิดเดียวอุ้ยหญ้าหญ้าหญ้ามีเยอะแยะเลยค่ะไม่ใช่ว่าไม่มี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 ปลูกยาวๆสิเลยค่ะเพราะว่าเฮามีหลายเนาะค่ะทำตามธรรมดาเพิ่นก็ปลูกสั้นๆหนึ่งดอกนี่ล่ะพี่นี่ย่นเข้าไปหาหาเม็ดแล้วมีคนมาบอกว่าพี่นี่ปลูกถั่วบราซิลออกมานอกเกินไปนั่นถนนเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นป่วยติงมาได้แล้วจ้ะติงไม่ได้แล้วรอวันอย่างเดียวผู้ใดสิเหลืออันเหลือที่ไว้ให้หลวงคักปานนี้ไม่มีหรอกค่ะผู้ใดไก่ไปไก่มาเขาก็ว่างามนี่ผู้เดียวนี่ล่ะว่าบ่งามว่าอันกินที่หลวงอันใหญ่ๆสิไปปลูกเลยค่ะเพราะว่าพี่นี่หลายเนาะผู้ใดสิถ้าน้องคนนั้นมาเพิ่นอยากได้พี่นี่ก็สิให้เพิ่นให้เพิ่นนำค่ะ <laughs> เอาลงเบิ่งคักๆค่ะพี่น้องค่ะท่านใดมีหากยาวๆเฮาก็เอาตัดได้สองอัน เอาไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่นี่สิพาไปปลูกต้น ต้นถั่วบาซิล ฮะมาแต่ใส่พ่อใหญ่แอ มาแต่ทง ไปหยังทง
เราเข้าไปในบ้านที่เมืองแล้วเรา
เข้าไปในบ้านซุมื้อ ไปเล่นซื่อๆ
หญ้าที่แนวนั้นน่ะ
บ่
หรือมัน
เอาไปปลูก
โอ้ มีไปปลูก
เอาไปปลูกจ้าเอาไปปลูกเอาไปปลูก แม่นเอี้ยบ่นั่น
แม่น
เอา
จ้าจักรยานไปสูบ
โอ้
มันแปรทั้งสองข้างจังว่าขาย่างไก่หลายตึงเบิดแล้วว่าซั่นเนาะ
เอาบ่
มันสองกิโลพุ่นเด้มาแต่พุ่น
อ๋อ
มันแหวกทั้งสองข้าง
เอาไปสูบไสล่ะ
หาผู้แล้วเฮียนเจี๊ยบผู้ละ
เอาก็ว่าสูบบ้านหนูก็ได้ตัว
โอ้ยมันนั่นมันอาจไปเฮียนปลาจ้อยนำ
โอ้
ยังว่าโอ้ยมันสูบไปไว้ก็มีแต่แวบกับแวบสูบไปก็บ่ได้ขี่ ขาผู้นี่ก็จะบ่ได้ขี่ เอ้ย วันนี้ก็สูบไปไว้อีกแวบอีก
ได้ใกล้สิพ่อละจ้ะ ใกล้สิพ่อแล้วเพราะว่ามันเหลือบ่หลายค่ะพี่นี่สิเอาไปสามเพราะว่าฝนตกพอดีเนาะ วันนี้ฝนตก นึกว่าจะไม่ได้ทำงาน ก็ทำเหมือนเดิม ไปหลายๆคันบ่พ่อ กินไม่ได้นะคะถั่วบาซิลคือเอาไปปลูกเป็น แนวประดับซื่อๆเด้อจ้า ไม่ได้ไอ้นี่คือมันคุ้มหญ้าไปเบิดเลยค่ะงาม มีน้องคนหนึ่งถามมาว่ากินได้บ่จ้าว่าสั่นบ่ค่ะ กินบ่ได้ เพราะว่าปลูกสวยงามแค่นั้น มื้อนี้พี่นี่สิลอยไปเบิ่งรถอันจักรยานไฟฟ้าอยู่พี่น้องพออยู่บ้านเพิ่นก็มีขายอยู่ สิไปเบิ่ง ว่าอั่นมันแพงส่ำใดนะสิได้เตรียมเงินไว้ <laughs> ถ้าอยากได้หยังบ่คือหมู่เด้พี่นี่นั่น เพราะว่าของเจ้าของมันคันใหญ่หมดโพดแล้วมัน มันน่ากลัวเวลาล้มมามันเจ็บมากๆเลยนะตอนนี้พี่นีสุขภาพไม่ดีเพราะว่ารถล้ม <laughs> แต่ว่าก็มีหญ้าอยู่ฝนฝนเกิดฝนฝนมานี่คือหญ้า รถก็วิ่งไปวิ่งมาปื๊ดปื๊ดปัดปัดอยู่แถวนี้แหละจ้ะ พี่นี่ดึงขึ้นมาว่ามันมีมันมีหากบอจ้ะถ้าบ่มีหากพี่นี่ก็บ่เอา เพราะว่าจะเอาไปปลูกทันทีไม่ต้องตัดต้องอะไรเอาปลูกมันยาวๆนี่แหละ แหละ อันนี้บ่มีหาก
ถ้าใครออกก็ตัดคอ
ปะค่ะพอแล้วล่ะ แปดนาทีแล้วเด้นี่ <laughs> พี่นี่สิไปปลูกค่ะ ไปนั่งกระท่อมซะก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่แหละกระท่อมทางนอกของพี่นี่ นั่งอยู่หน้าถนนเลยค่ะ รถกายไปกายมาค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่ก็ได้เลยเด้ ได้ถั่วบราซิลแล้วจ้ะนี่ เพราะว่ามีรากอยู่แล้วเนาะนี่นี่ รากเขามีแล้ว คือฝนตกมือนี่พี่นี่ก็สิไปสามสามคือการเพิ่มที่ไปเพิ่มบ้านมองใดบ่เกิดพี่นี่ก็สิไปไปปลูกลงค่ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโก ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ อ่าคลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะคลิปละคำภาษาฝรั่งเศสปลูกภาษาฝรั่งเศสว่า planter planter ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะฮัก เอฟ ซี ทุกทุกคนที่เข้ามาใหม่หรือเก่าค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่ก็ฮักทุกคนกับว่าสามารถสิไปเยี่ยมยามได้สู่คนเนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็วุ่นวายอยู่กับการอ่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะถั่วบราซิลเนาะค่ะเนาะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ ดอกเขากะ ดอกเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะดอกเขาแต่ว่าเขาก็บ่มีดอกหลายมันบ่แม่นหนามันเนาะ นี่แหละค่ะ